สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CMO เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับกด Subscribe ช่องโอ๊ตนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั่วทุกมุมโลกนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนรับชมคลิปของโอ๊ตหลายๆคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่ริมน้ำแม่ปิงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่น้ำแม่ปิงนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่5โมงนะครับ5โมง48นาทีนะครับ 17นาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็นะครับประมาณ 17นาฬิกา50นาทีนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่สะพานนวรัตน์นะครับ ก็จะมีตอนนี้นะครับน้ำขึ้นนะครับ เมื่อวานก็จะมีน้ำท่วมนะครับที่เพราะว่าฝนตกหนักเมื่อวานนะครับ ก็น้ำท่วมอยู่ที่ในถนนช้างคลานแล้วก็กาดก้อมนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะท่วมทุกปีเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่ท่วมนานนะครับ อาจจะติดริมน้ำปิงแล้วก็เป็นที่ลุ่มนะครับ แล้วก็เลยทำให้ไหลระบายไม่ทันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวโอ๊ตจะไปเช็คนะครับ ใน EP หน้าจะไปเช็คว่า น้ำแห้งหรือยังนะครับ ในส่วนของถนนช้างคลานนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็คือสะพานนวรัตน์นั่นเองนะครับ ก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ทำซุ้มนะครับ ในช่วงกลางวันก็จะเป็นสีขาวสวยงามตอนกลางคืนก็จะเป็นแสงไฟนะครับ แต่นะครับเป็นการประหยัดไฟนะครับ ก็ไม่ได้เปิดจนถึงเช้านะครับ ก็จะเปิดไฟในช่วงประมาณปิดก็ประมาณช่วงเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้นะครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีการขุดลอกนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับของตลิ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำไหลผ่านเวลามีเกิดน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าจุดนี้จะไม่เห็นชัดนะครับ ที่ขุดทรายจะเป็นในฝั่งของทางนู้นนะครับ แล้วก็ริมฝั่งในส่วนของแถวช้างคลานนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ในบรรยากาศตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของบนสะพานนั้นด้วยนะครับ นะครับวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ แนะนำถ้าพี่ๆมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่อยากพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หรือว่านักตกปลาที่ชอบตกปลามาตกปลาที่นี่ได้นะครับ ก็จะมีหลายๆคนนะครับ ที่เขามาตกปลาริมตลิ่งริมน้ำปิงนะครับ ก็ บางคนก็มาทั้งวันเลยนะครับ หรือบางคนเขาก็จะเป็นงานอดิเรกก็จะมาช่วงตอนกลางคืนดึกๆนะครับ แล้วก็เป็นอิสระนะครับ ก็ตกปลาตรงจุดนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของวัด เช่น วัดชัยมงคลนั้นก็จะเป็นเขตอภัยทานนะครับ เราจะเห็นได้ว่าด้านหน้านั้นนะครับ ก็จะมี พี่ๆนักตกปลานะครับ มาตกปลา ตรงนี้นะครับ เมื่อวานน่าจะมีน้ำนะครับ ซัดสาดมาถึงบนนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ท่วมไปถึงบนสะพานนะครับ โอ้โห ถ้าลองคิดดูสิครับ สูงมากนะครับ ถ้าน้ำท่วมคือท่วมจริงๆนะครับ เหมือนปีที่แล้วที่โอ๊ตทำคลิปแล้วก็เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วม 44 จุดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ปีนี้ นะครับ ก็ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ ถ้ามีฝนตกหนักๆก็อาจจะต้องเตรียมรับมือนะครับ นี่นะคะ บริเวณด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นที่ ด้านหน้าจะมีกู๊ดวิวนะครับ มีร้านอาหารกู๊ดวิวและริเวอร์ไซด์นะครับ แล้วก็โรงแรม B2 นะครับ โรงแรมละลินจินดา และก็เกสต์เฮาส์ต่างๆนะครับ ก็เป็นถนนที่ นะครับ เป็นมนต์เสน่ห์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในส่วนของคริสตจักรที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จอดรถได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีช่วงเทศกาลยี่เป็งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลานนะคะ เป็นตลาดเล็กๆนะคะ เป็นร้านขายอาหาร ร้านขาย อาหารข้างทางนะครับ เป็น ตรงนี้ก็จะเงียบๆนะครับ ก็จะเป็นสวนหย่อม สวนสาธารณะเล็กๆนะครับ เมื่อวานนะครับที่โอ๊ตได้อยู่ในไลฟ์สดของช่องแอดโอป้านะครับแล้วก็บอกว่าว้ายกลับรถก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมในช่วงของในส่วนของช้างคลานโอ๊ตจะไปซื้อลูกชิ้นร้านประจำนะครับ แล้วจะเอามาทอดเองนะครับ แบบนี้แล้วก็ปรากฏว่า ไม่สามารถตั้งร้านแถวนั้นได้นะครับสำหรับรถ นะครับรถที่ขายผลไม้ขาย อาหารข้างทางนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว EP หน้านะคะจะไปเช็คไปสำรวจดูว่าถนนช้างคลานน้ำลดลงหรือยังนะครับ ในเวลานี้นะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ยามแลงของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าเป็นฝรั่งนะครับเขาก็จะเดิน เดินนะครับ เดินชมวิวนะครับ แต่สำหรับคนไทยก็เดินได้นะครับ ถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ส่วนตัวก็มาจอดตรงที่โอ๊ตแนะนำตรงเมื่อกี้นะครับ คือตรงนั้นก็สามารถจอดได้นะครับ แล้วก็เดินเล่นนะครับ ก็จะมีฝรั่งตรงนู้นนะครับ คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราก็ได้รับนะครับ ขึ้นแท่นนะคะเป็นเมืองที่ปลอดภัย อันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับ คือแซงหน้า ประเทศสิงคโปร์ได้อย่างน่าประหลาดใจนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ ดีที่สุดในเอเชียด้วยนะครับ ก็ อยู่ใน list ของรายการที่ขึ้นแท่นนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะคะพี่ๆนะครับ ที่ชอบความสงบความร่มรื่นนะครับแบบนี้นะครับเชียงใหม่มีมนต์เสน่ห์นะครับ มีความศิวิไลซ์แล้วก็มีความ วัฒนธรรมที่ดีงามนะคะภาษานะครับที่เราใช้พูดนะครับ วัฒนธรรมนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับรวมถึงสถาปัตยกรรมเมืองโบราณต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหาร สถานบันเทิง นะครับต่างๆนะครับ รวมถึงร้านกาแฟนะครับที่เป็นที่ฮอตฮิต นี่เป็นที่นิยมนะครับ ในส่วนของต่างอำเภอก็ นะครับก็จะมีภูเขานะครับน้ำตกต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ ก็มาดูแลในเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วก็ ในเรื่องของบางทีมีขยะนะครับเช่นวันช่วงในวันลอยกระทงนะครับ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับก็จะเก็บ ในส่วนของลอยกระทงที่ใช้แล้วนะครับเพื่อที่จะให้บ้านเมืองนะครับสวยงามนะครับ และก็สะอาดนะครับ ย่านนี้นะครับก็จะมีโรงแรมนะครับมีเกสต์เฮาส์นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเดินนะครับแล้วก็ตรงไปด้านหน้านะครับก็จะมีจวนผู้ว่านะครับถ้าเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นกาดหลวงนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าขายของที่ระลึกร้านค้าคาเฟ่ต่างๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับ น่านั่งนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของเชียงใหม่ยามแลงนะครับอาจจะแตกต่างกับ ในแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดกรุงเทพหรือว่าแม่น้ำสายอื่นๆของแต่ละจังหวัดนะครับของเชียงใหม่ก็อาจจะร่มรื่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะสงบนะครับ ก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อาจจะชอบความสงบนะครับ ฝั่งข้างหน้านู้นนะครับ ก็จะเป็น ขัวเหล็กนะครับ ขัวเหล็กหรือว่าสะพานเหล็กนั่นเองนะครับ เป็นสะพานที่นะครับสร้างนะครับให้ มีบรรยากาศนะครับของเก่าๆโบราณนะครับ ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ส่วนแต่ก่อนนั้นนะครับ สะพานตรงนี้เป็นสะพานไม้ โอ๊ตน่าจะเกิดไม่ทันนะครับ สะพานไม้ก็สมบูรณ์แบบนะครับ สะพานที่สร้างด้วยไม้ที่เป็นสะพานนวรัตน์เดิมนะครับ ตอนนี้นะครับ ยกไปตั้งอยู่ที่ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ โอ๊ตก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สำหรับ EP นี้ล่ำลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ